รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
พระองค์อยากให้เรารู้ว่าทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จ แก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์อย่างจริงจัง ถ้าคุณอยากเห็นการอวยพรของพระเจ้าในชีวิตของคุณ เลิกวิ่งตามสิ่งของ และเริ่มวิ่งไล่ตามพระเจ้าแทน เอาล่ะ เราได้ศึกษาเยอะมากจากพระคัมภีร์ข้อเดียว ฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 6 แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว ไม่มีทางที่จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเลย ฉะนั้นอะไรที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัย เราก็ต่างอยากให้พระเจ้าพอพระทัย เราอยากเชื่อว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยในตัวเรา และเราก็ทำสิ่งต่างๆในงานฝ่ายเนื้อหนัง พยายามที่จะให้พระเจ้าพอพระทัยในสิ่งที่เราทำ ทำนู่นทำนี่มากมาย แต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราจริงๆก็คือให้เราเชื่อในพระองค์ อันที่จริงแล้วมีอยู่4สิ่งที่เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเรา พระองค์อยากให้เราเชื่อ เชื่อว่าพระองค์ทรงมีอยู่จริง เชื่อว่าทรงเป็น ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน พระเจ้าก็อยู่ที่นั่น ไม่มีเวลาไหนที่พระเจ้าจะไม่อยู่กับเรา ฉันอยากให้คุณจำข้อนี้ไว้ให้ดี ในช่วงเวลาที่คุณเหงาที่สุดในชีวิต พระเจ้าก็อยู่ที่นั่นกับคุณ ทำไมพระองค์ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าพระองค์อยู่ด้วยกับเรา เพราะถ้าพระองค์ทำอย่างนั้น เราก็จะเริ่มพึ่งพาความรู้สึกของเรา แทนความเชื่อของเรา ฉะนั้นหลายครั้งพระเจ้าจะไม่ให้เรารู้สึกว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ ทรงไม่ทำให้เราเห็นว่าพระองค์กำลังทำอะไร พระทรงต้องการให้เราที่จะมีความเชื่อ ความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง เรามีความเชื่อเพื่ออะไร เรามองไม่เห็น แต่ความเชื่อมาแทนที่การมองเห็นนั้นและเราก็เห็นได้แต่เห็นในฝ่ายวิญญาณ เราไม่ได้เห็นในฝ่ายโลก แต่เราเห็นในฝ่ายวิญญาณ คือมีหลายสิ่งที่ฉันบอกกับคุณแต่ฉันไม่เคยเห็นพระเยซู แต่ฉันเชื่อว่าทรงมีอยู่จริงเหมือนกับที่ฉันเคยเห็นพระองค์มาก่อน แต่ฉันไม่ได้เห็นอุโมงค์ที่ว่างเปล่า แต่ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันรู้ว่า พระเยซูได้ตายที่ไม้กางเขนนั้น ฉันเชื่ออย่างสุดใจว่าความตายนั้นไม่ได้รั้งพระองค์ไว้ พระองค์ทรงออกมาจากอุโมงค์ฝังศพแล้ว อันที่จริง ถ้าคุณสังเกตเราได้วางชีวิตของเรา ไว้บนสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็น และ บางครั้งฉันคิดว่าสำหรับบางคนที่ไม่เชื่อนั้น เขาอาจจะคิดว่าเรานั้นโง่ที่เชื่อในสิ่งที่ตามองไม่เห็นแต่ สิ่งหนึ่งที่ฉันสรุปได้ก็คือถ้าหากว่า สิ่งนี้ ไม่ได้เป็นความจริง อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้เสียอะไรไป ฉันยังมีชีวิตที่ดีแต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อเขาก็เสี่ยงมาก ฉะนั้นฉันคิดว่าถ้าฉันจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งฉันก็จะเลือกที่จะเชื่อว่า มันเป็นความจริง ฉะนั้นมีหลายสิ่งมากมายคือฉันไม่มีหลายสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจแต่เราก็เชื่อมันแต่ทำไมพอมาเป็นเรื่องของพระเจ้าเรากลับต้องการคำตอบทุกอย่าง เราอยากให้พระเจ้าอธิบายกับเราเกี่ยวกับทุกอย่างซึ่งมันดูไม่สมเหตุสมผลคือฉันไม่ได้เข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงแต่ฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ฉันไม่ได้เข้าใจเรื่องไฟฟ้าและไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง แต่ฉันก็คงอยู่ไม่ได้และทำอะไรไม่ได้ถ้าอยู่ๆไฟที่บ้านดับ แล้วก็มันน่าทึ่งมากกับหลายสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เราก็เชื่อมัน และเราก็ไม่เข้าใจ แต่พอมาเป็นเรื่องของพระเจ้าเราก็กลับ อยากรู้และเข้าใจไปซะทุกอย่างและ ฉันก็เข้าใจว่าชีวิตของคุณอาจจะมีหลายสิ่งเกิดขึ้นหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่คุณไม่สามารถเข้าใจได้ ฉันก็อยากจะบอกกับคุณว่าความลับอย่างหนึ่งที่จะรักษาสันติสุขของเรา คืออย่าถามพระเจ้ามากเกินไป อาเมนไหม ทำไมพระเจ้าทำไม เมื่อไหร่พระเจ้าเมื่อไหร่ ก็ เมื่อถึงเวลาก็เมื่อไหร่ล่ะ เราไม่รู้ว่าเวลานั้นคือเมื่อไหร่เวลาของมันมันเมื่อไหร่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเมื่อไหร่มันไม่ได้บอกอะไรเราเลย รู้ไหมมันเหมือนเวลาที่ฉันกำลังรอความฝันของฉัน ในงานภารกิจนี้ ให้เกิดขึ้น ฉันมักจะได้รับคำหนุนใจจากคนที่บอกว่าอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีเพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร คุณรู้ไหมเวลาที่ได้ยินแบบนั้นฉันก็จะตื่นเต้นอยู่ได้สักพักหนึ่งและหลังจากนั้น ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี คุณรู้ไหมว่าเวลาอันสมควรนั้นคืออะไรเวลาอันสมควรคือเวลาที่พระเจ้ารู้ว่าคุณนั้นพร้อมแล้วไม่ใช่เมื่อคุณคิดว่าคุณพร้อม ไม่ใช่เวลาที่คุณคิดว่าคุณพร้อม แต่เมื่อพระเจ้ารู้ว่า คุณพร้อม เมื่อเวลากำหนดไว้ในเวลาที่สมควร พระเจ้าจะเข้ามา เพื่อช่วยคุณและเมื่อเวลานั้นมาถึงพระองค์จะทำสิ่งที่ดีกว่าที่เกินความเชื่อที่คุณมี ให้กับสิ่งนั้นๆอาเมนไหม แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลยเพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็น ผู้ประทานบำเหน็จ ซึ่งเราอยู่ที่วรรคนี้ในตอนที่แล้ว สำหรับฉันแล้วมันทำให้ฉันตื่นเต้นฉันชอบสอนคนให้รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานบำเหน็จและเกี่ยวกับ รางวัลที่จะเข้ามาในชีวิตของเรารู้ไหมว่าเมื่อเราทำงานหนักทั้งอาทิตย์ หรือเงินเดือนออกทุกๆ2อาทิตย์เราก็จะตั้งหน้าตั้งตารอวันนั้นใช่ไหม คุณทำงานหนักแล้วก็เหนื่อย แล้ววันเงินเดือนออกก็กระตุ้นเราขึ้น และเรา <laughs> ก็จะได้รับรางวัลที่มาจากพระเจ้าด้วย และ เราไม่ ได้ทำงานหนักได้รับใช้พระเจ้าและพยายามทำให้พระเจ้าพอใจเพียงเพราะเราจะได้รางวัล อันที่จริงถ้านั่นเป็นแรงผลักดันของคุณเพื่อจะได้คุณก็จะไม่ได้มัน แต่ถ้าคุณแค่รักพระเจ้า และเชื่อในพระคำของพระองค์ และคุณก็เอาจริงเอาจัง เราจะพูดเรื่องนี้ในตอนบ่ายเพราะนั่นเป็นประเด็นที่สำคัญในเรื่องนี้ พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จ แก่คนเหล่านั้นที่แสวงหา พระองค์อย่างจริงจัง เอาล่ะ สิ่งแรกที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือมันได้บอกว่าเราต้องแสวงหาพระองค์อย่างจริงจัง มันไม่ได้บอกว่าเราต้องแสวงหาสิ่งที่เราอยากได้ แต่ให้แสวงหาพระองค์ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน คือเมื่อฉันได้รู้ว่า หน้าที่ของฉันในฐานะผู้เชื่อไม่ใช่การเข้าหาพระเจ้าเพื่อที่พระองค์จะประทานทุกสิ่งที่ฉันอยากได้ แต่แสวงหาพระองค์ เพราะพระองค์เอง เราต้องแสวงหาพระองค์ในสิ่งที่พระองค์เป็นไม่ใช่เพราะเราอยากให้พระองค์ทำบางอย่างให้กับเรา และ นั่นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากและฉันก็บอกคุณไม่ได้ว่ามันสำคัญมากขนาดไหนและหลายครั้งเมื่อเราเป็นคริสเตียนใหม่ หลายครั้งเราได้เข้ามาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเพราะเรากำลังมีปัญหาหรือเรากำลังเจ็บปวดอยู่ เราทำทุกอย่างแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรดีเลยฉะนั้นเราก็เลยเข้าหาพระเจ้า ซึ่งเราเข้าหาเพราะเราต้องการให้พระองค์ช่วยแก้ไขปัญหา ที่เข้ามาในชีวิตของเรา แต่ถ้าไม่มีใครช่วยเราแก้ปัญหานั้นเราก็จะทำทุกอย่างซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งคุณก็จะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแบบหงุดหงิดเพราะคุณไม่สามารถพัฒนาตัวคุณให้เป็นคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นได้ และ แน่นอนว่าพระเจ้าต้องการที่จะช่วยคุณพระองค์ต้องการประทานสิ่งต่างๆให้กับเรา พระองค์ไม่อยากให้เราแสวงหาพระองค์เพียงเพื่อสิ่งของ พระองค์ต้องการให้เราแสวงหา การทรงสถิตอยู่ของพระองค์ ไม่ใช่สิ่งของ หรือพระพรต่างๆ อเมนไหม และ คุณควรลองทำดูใช้เวลาประมาณ6 เดือน โดยที่จะไม่ขอสิ่งของใดๆจากพระเจ้าเลย นอกจากขอให้คุณมีพระองค์มากขึ้นในชีวิต <laughs> มันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะ พระเจ้าให้ฉันทำอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันกำลังอ่านในสดุดีบทที่ 27 ข้อ 4 ข้าพเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหา ให้เราชูนิ้วขึ้นมา1 นิ้ว มีกี่สิ่งที่เราแสวงหา ข้าพเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระยาเวห์ซึ่งข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหา คือที่ข้าพเจ้าจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และฉันขอบอกคุณตามตรงเพราะฉันเป็นผู้รับใช้ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันแสวงหาในตอนนั้น ฉันพูดจริงๆเลยว่าตอนนั้นฉันแสวงหาสิ่งที่พระเจ้าจะทำให้ฉัน และฉันก็เชื่อว่า เราต่างก็เคยผ่านช่วงเวลาอย่างนั้น ฉันว่าไม่มีคริสเตียนคนไหนที่ไม่เคยผ่านช่วงเวลาแบบนั้น เริ่มแรก เราอยากให้พระเจ้าทำสิ่งต่างๆให้เรา และตราบใดที่คุณยังอยู่ในช่วงเวลาแบบนั้น คุณก็จะไม่มีวันที่พอใจเลย คุณจะมีระดับความไม่พอใจนี้อยู่ในชีวิตของคุณเสมอ และคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าคุณกำลังพลาดอะไรไป แต่คุณจะไม่รู้สึกพอใจ คุณจะไม่รู้สึกพึงพอใจ ดังนั้นก็เลยวิ่งไล่ตามสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งอื่นๆ และพอคุณได้มันแล้ว คุณก็ยังไม่พอใจกับมันอยู่ดี แต่คุณไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร สิ่งที่ผิดก็คือไม่มีอะไร ไม่มีสิ่งของอะไรที่สามารถเติมเต็มความพึงพอใจของคุณได้ คุณเข้าใจไหม ไม่ว่าคุณจะปีนบันไดแห่งความสำเร็จไปได้ไกลแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะร่ำรวยขนาดไหน อันที่จริงแล้วคนที่น่าสงสารที่สุดบนโลกนี้คือคนที่ร่ำรวย หรือคนที่มีชื่อเสียงมากมาย เราต้องศึกษาชีวิตของคนเหล่านี้ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นอย่างนั้นแต่ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จัก มักจะเป็นกลุ่มคนที่มีจุดจบที่น่าเศร้า ในชีวิตของพวกเขา และบางครั้งการที่คุณยิ่งมีมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้คุณเป็นทุกข์มากขึ้นเท่านั้น แต่สิ่งที่สามารถเติมเต็มคุณได้ก็คือ การแสวงหาการทรงสถิตของพระเจ้า และเมื่อคุณแสวงหาพระองค์ คุณต้องการพระองค์เพื่อพระองค์ ไม่ใช่เพราะพระองค์ทรงทำอะไรให้คุณ ตอนนั้นแหละ ที่พระองค์จะเริ่ม ประทานสิ่งต่างๆให้ มัทธิวบทที่6ข้อ33กล่าวว่าแต่พวกท่าน จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ แสวงหาพระเจ้าก่อนแล้วพระองค์จะประทานสิ่งที่พระองค์เห็นว่า เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา ถ้าเราแสวงหาพระเจ้าอย่างสุดใจ พระองค์ก็จะประทานสิ่งต่างๆให้แต่เรากลับวิ่งไล่สิ่งต่างๆและทำให้เรากลับไม่ได้สิ่งเหล่านั้นหรือไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างที่เราต้องการ และฉันไม่ได้บอกว่านี่จะทำให้เราไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะแต่มันจะทำให้คุณไม่มีความสุข และคุณจะไม่มีวันเป็นคนที่ พอใจกับอะไรเลย การอยู่ในทางพระเจ้าพร้อมกับมีความพึงพอใจก็เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง อาจารย์เปาโลกล่าวว่าข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพึงพอใจในสภาพที่เป็นอยู่และฉันก็ชอบที่ท่านพูดว่าเขาได้เรียนรู้ และฉันเชื่อว่าเราเองก็ควรที่จะได้เรียนรู้เพราะข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพึงพอใจ ไม่ว่าจะอิ่มท้อง ความอดอยากหรือความขัดสนหรือข้าพเจ้ามีความสมบูรณ์พูนสุข ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ ที่จะพอใจ และฉันคิดว่าเราทุกคนควรเรียนรู้ในเรื่องนี้ว่าความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของ แต่อยู่ในความสัมพันธ์ ใกล้ชิดสนิท กับพระเจ้าฉะนั้นในตอนที่พระเจ้าพยายามช่วยให้ชีวิตของฉันหวนกลับมาให้เข้ารูปเข้ารอย พระองค์บอกฉันว่าพระองค์ไม่ต้องการให้ฉันอธิษฐานขออะไรทั้งนั้น จนกว่าเราจะแสวงหาพระองค์มากขึ้น รู้ไหมฉันก็มักจะลืม และเริ่มอธิษฐานและเริ่มที่จะขอพระเจ้าสำหรับบางสิ่งพอนึกขึ้นได้ฉันก็จะพูดว่าอะ ไม่เป็นไรพระเจ้าลูกต้องการพระองค์ก็พอแล้ว มีกี่คนที่เห็นด้วยว่านี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ และคุณเห็นไหม ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็ตามถ้าเรามีเพียงพระเจ้าและพระองค์สถิตอยู่ในเราปัญหาเหล่านั้นก็จะไม่มีผลอะไรกับเราได้เลย ฉะนั้น ถ้าคุณยังเป็นโสดและคุณอยากจะแต่งงานและคุณก็อยากจะแต่งงานมากๆอยากจะแต่งงานและมันก็เป็นสิ่งเดียวที่คุณอธิษฐานขอตลอด ฉันจะบอกคุณว่าหยุดได้แล้ว ถ้าคุณอยากจะได้สิ่งนั้นให้คุณอธิษฐานบอกพระเจ้าว่าลูกจะอธิษฐานขอเป็นครั้งสุดท้าย และจะไม่อธิษฐานขออีก ถ้าพระองค์อยากให้ลูกแต่งงานขอส่งคนที่ใช่มาให้ลูกแต่ถ้าพระองค์ไม่ส่งมา ลูกก็ขอมีความสุขกับพระองค์ อาเมนไหม หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นที่คุณขอหรืออาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ คุณอยากมีห้องทำงานส่วนตัวที่มีชื่อของคุณติดอยู่ที่ประตู หรือชื่ออยู่บนโต๊ะทำงาน มีที่จอดรถส่วนตัวที่มีชื่อของคุณอยู่ เราต่างคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เรามีความสุขและทำให้เรารู้สึกมีความสำคัญแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าคุณได้สิ่งนั้นมา คุณก็ยังไม่มีความพอใจอยู่ดีและเราก็สงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้มีใครที่เคยผ่านช่วงเวลาแบบนั้นบ้าง เช่นคุณรู้ไหมฉันเริ่มสงสัยว่านี่ฉันกำลังเป็นอะไร ฉันมีสามีที่ดีมีลูกๆที่น่ารักไม่มีปัญหาเรื่องเงิน มีภารกิจที่เติบโตได้ดีแล้วทำไมฉันยังไม่มีความสุขอีก มีอยู่สองสิ่งที่พระเจ้าบอกกับฉันสิ่งแรกคือฉันแสวงหาสิ่งของและไม่ได้แสวงหาพระเจ้าและอันที่สองคือฉันไม่มีความสุขเพราะฉันเป็นคนเห็นแก่ตัว ขอบคุณที่บอกพระเจ้า กำลังอยากได้ยินอยู่พอดีเลย แต่คุณเห็นไหมนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณไม่มีความสุขเลย คือการเห็นแก่ตัวและอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ โดยที่ไม่ได้สนใจคนอื่นพระเจ้าไม่ได้สร้างเราให้เป็นคนคอยเอาแต่ได้แต่สร้างให้เราที่จะออกไปให้คนอื่น พระเจ้าอยากให้เราที่จะให้ในสิ่งที่ทรงให้กับเราให้เราส่งต่อสิ่งนั้น ให้กับคนอื่น และพระองค์ยังบอกอีกว่าซึ่งมันสำคัญมากและฉัน ซึ่งหลายคนพลาดสิ่งนี้ไปเมื่อได้อ่านในพระคำข้อนี้ว่า พระองค์อยากให้เรารู้ว่าทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จ แก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์อย่างจริงจังถ้าคุณอยากเห็นการอวยพรของพระเจ้าในชีวิตของคุณเลิกวิ่งตามสิ่งของ และเริ่มวิ่งไล่ตามพระเจ้าแทน อาเมนไหม ฉันเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในการใช้เวลากับพระเจ้า เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้าก่อนทำอย่างอื่น และฉันก็รู้ว่าหลายคนพูดว่าก็ฉันไม่ใช่คนที่ตื่นเช้าหรือฉันมีลูก7 คนฉันทำไม่ได้หรอก รู้ไหมฉันไม่สนว่าคุณจะเป็นยังไงหรือมีเวลาแค่3 นาที หรือตอนที่อยู่ในห้องน้ำแล้วบอกกับพระเจ้าว่าอรุณสวัสดิ์พระเจ้า อาเมนไหม ฉันจัดการเวลากับชีวิตของฉันที่ทำให้ฉันสามารถ ทำอะไรก็ได้ในเวลาเช้า อย่างน้อยก็ส่วนใหญ่บางครั้งเมื่อฉันต้องเดินทาง ที่ฉันอาจจะไม่มีเวลามากเท่าที่ฉันอยากจะมีแต่ฉันก็ได้ใช้เวลาเป็นอย่างแรกในตอนเช้า เพื่อที่จะแสวงหาพระเจ้า และสำหรับฉันสิ่งนี้ก็แตกต่างกันออกไป ฉันไม่ได้มีแผนที่ยิ่งใหญ่อะไรและฉันไม่ได้จำกัดเวลาว่า ฉันจะต้องอ่านพระคัมภีร์กี่บทในแต่ละวันหรือต้องอธิษฐานนานขนาดไหน ฉันแค่ใช้เวลากับพระเจ้าในทุกๆเช้า และฉันก็พูดคุยกับพระองค์ฉันเขียนบันทึก และฉันอ่านพระคัมภีร์ 2-3 บทและบางวันฉันก็ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เลยด้วยซ้ำเชื่อไหม บางวันคุณอาจจะอยากอ่านหนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ ก็ได้ใครจะไปรู้ และ ฉันก็ค้นพบว่า ยิ่งฉันตั้งกฎน้อยขนาดไหนในสิ่งที่ฉันควรจะทำ ฉันก็มีความสุขกับเวลานั้นมากขึ้น เห็นไหมว่าส่วนใหญ่เรามีเงื่อนไขในการทำสิ่งต่างๆ กับตัวเองมากเกินไปว่าเราคิดว่าเราควรใช้เวลากับพระเจ้ายังไงที่มันทำให้เป็นภาระและทำให้คุณมีความสุขน้อยลงน้อยลงน้อยลง บางวันคุณอาจจะแค่นั่งเฉยๆแล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง และบอกกับพระเจ้าว่าคุณรักพระองค์25 ครั้ง แค่นั่งชิวๆพระเจ้าพระองค์อยากให้ลูกทำอะไร ให้คุณมีความสุขกับพระเจ้าซะ แล้วพระองค์ทรงบอกให้เราทำด้วยความขมักเขม้น ขมักเขม้น คำว่าขมักเขม้นเป็นคำที่สำคัญมากมันเป็นคำที่มักจะติดอยู่กับทุกพระสัญญาของพระเจ้า มีหลายสิ่งหลายอย่างในพระคัมภีร์ที่บอกว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใดจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราขมักเขม้น ซึ่งมันก็หมายความว่าที่จะทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกและไม่ย่อท้อ ฉันจะแสวงหาพระเจ้า ตลอดชีวิตของฉัน เพราะไม่มีวันไหนที่เราจะมีพระเจ้าในชีวิตของเรามากเกินไปได้ฉันจะใช้เวลาในพระคำของพระเจ้าเพราะ ฉันได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่จากพระคำของพระองค์ตลอดเวลา ทุกครั้ง ความขมักเขม้นส่งผลให้กับการเงินของเราด้วย พระคัมภีร์ได้พูดบ่อยมากที่การขมักเขม้นส่งผลให้กับการเงินของเรา ฉันขอบอกก่อนว่าความขมักเขม้นนั้นหมายความว่าอะไรเพราะคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ มันหมายความว่ามั่นคงในงานที่ทำพยายามทำหรือทุ่มเทอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จในสิ่งที่กำลังทำฉะนั้น ถ้าคุณกำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ คุณต้องมีความพยายามอย่างแน่วแน่ในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำ และออกแรง อย่างต่อเนื่องเพื่อสิ่งนั้น ในปัญญาจารย์กล่าวว่า เพราะฝันเมื่อมีงานมากและมีเสียงคนเขา เมื่อพูดมาก และฉันไม่รู้จะเริ่มบอกคุณยังไง ในสิ่งที่ฉันต้องทำในเวลา 45 ปี เพื่อทำให้ชีวิตที่ยุ่งเหยิงของฉัน เปลี่ยนมาเป็นฉันในตอนนี้ได้ มีเสียงสวรรค์มาแล้ว <laughs> คือหลังจากที่ฉันถูกล่วงละเมิดอยู่หลายปีและได้แต่งงานกับสามีคนแรกที่เข้ามาและฉันคิดว่าไม่มีใครอยากได้ฉันแน่ และจากนั้นเขาก็นอกใจฉัน เขานอกใจฉันไปกับคนอื่นกับผู้หญิงคนอื่น คือชีวิตของฉันยุ่งเหยิงมาก และฉันไม่รู้ว่าการมีความสัมพันธ์กับคนอื่นทำยังไง ฉันไม่รู้ว่าจะรับเอาความรักจากคนอื่นยังไงฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร และเมื่อฉันได้แต่งงานกับเดฟ เขาเป็นคนที่น่ารักมากและเขาพยายามที่จะรักฉันแต่ฉันไม่รู้ว่าจะรับความรักนั้นยังไง เพราะทุกคนที่เคยเข้ามาบอกว่ารักฉันเขาต่างก็ทำร้ายฉัน พระเจ้าก็เรียกฉันให้เข้ามาทำงานในพันธกิจฉันไม่รู้เลยว่าพระเจ้ากำลังต้องการอะไรจากฉันเพราะชีวิตของฉัน มันเละเทะมากแต่ฉันคิดว่า ส่วนตัวแล้วฉันเป็นคนที่มีนิสัยเอาจริงเอาจัง ฉันทุ่มเทในการทำงาน และ ฉันคิดว่าพระเจ้ารู้ว่า ถ้าพระเจ้ามอบสิ่งนั้นให้ฉันทำฉันจะวิ่งไล่ตามสิ่งนั้นเหมือนหมาวิ่งตามกระดูก คือ เมื่อพระเจ้าทรงเรียกคุณให้ทำสิ่งใดพระองค์จะใส่ความหิวกระหายนั้นให้คุณและคุณจะไม่สามารถกำจัดมันออกไปได้ อาเมนไหม ฉะนั้น ฉันพยายามอย่างหนัก และสิ่งที่ฉันทำส่วนใหญ่ก็เป็นสิ่งที่ฉันไม่จำเป็นต้องทำเพราะฉันพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวฉันเองและฉัน และฉันจะต้องมาเรียนรู้บทเรียนทั้งหมดนี้ที่ฉันกำลังสอนคุณ ก่อนที่ฉันจะเอามาสอน และมันเป็นงานที่หนักมาก หลายครั้งที่ฉันยอมแพ้ไม่ได้ แล้วก็ผ่านสิ่งต่างๆสารพัดมากมาย แต่เดี๋ยวนี้ แต่การดำเนินชีวิตของฉันตอนนี้กับพระเจ้ามันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะยิ่งคุณผ่านอะไรมาเยอะมันก็จะยิ่งง่ายสำหรับคุณ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่คิดแบบนั้นแต่มันก็เป็นความจริงคุณผ่านความยากลำบากมากมายที่คุณคิดว่ามันจะฆ่าคุณแต่มันทำให้คุณเป็นอิสระมากกว่า อาเมนไหม สุภาษิตบทที่ 21 ข้อ 5 แผนงานของคนขยันนำไปสู่กำไรแน่นอนแต่ทุกคนที่ผลีผลามก็มาสู่ความขาดแคลนแน่แท้ คือเรารีบเร่งกับทุกสิ่ง และพระเจ้าไม่ได้รีบร้อนกับสิ่งไหนเลย เราต่างเร่งพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา และฉันอยากจะบอกคุณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันต้องใช้เวลานานกว่าที่คุณคิด อาเมนไหม และคุณบางคนอาจจะกำลังอธิษฐานเพราะคุณอยากแต่งงาน พระเจ้าอาจจะยังไม่ได้ให้ใครกับคุณสักทีเพราะคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน คุณอาจกำลังมีบางสิ่งที่คุณจะต้องจัดการในชีวิตของคุณก่อนที่จะเอาอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตและจะทำให้ชีวิตของแต่ละคนยุ่งเหยิงไปมากกว่าเดิม อาเมนไหม เพราะอะไรรู้ไหมคนที่มีปัญหามักจะแต่งงานกับคนที่มีปัญหาเหมือนกันและจบด้วยการเอาปัญหานั้นมาให้กัน ฉะนั้นเราควรช้าลงฉันจะบอกคุณล่วงหน้าว่าอะไรก็ตามที่คุณหวังว่า พระเจ้าจะทำให้คุณสักวันหนึ่งสิ่งแรกที่คุณควรทำเลยก็คือลืมสิ่งต่างๆแล้วเรียนรู้จากพระเจ้ามากขึ้นและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพระเจ้าก็จะประทานให้กับคุณแต่มันจะใช้เวลานานกว่าที่คุณคิดและถ้าคุณไม่พร้อมที่จะเป็นคนเอาจริงเอาจัง คุณก็ล้มเลิกความตั้งใจไปตอนนี้ได้เลย